สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ เดี๋ยวเรามาส่งงานติดตั้งตัวแร็คหลังคากันนิดนึงค่ะสำหรับคันนี้จะเป็นนิสสันเทอร่านะคะสำหรับใครที่มี plan จะไปต่างจังหวัดนะคะ ร้านยังเปิดปกตินะ คุณพี่สามารถเข้ามาติดตั้งตัวแร็คหลังคาได้นะคะ สามารถเลือกตามใจชอบได้เลยค่ะ เพราะว่าเรามีให้เลือกทั้งแบบอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็แบบตะแกรงเหล็กเนาะที่เห็นตรงนี้จะเป็นงานอลูมิเนียมสั่งผลิตของร้านเจริญประดับยนต์นะคะ เป็นตัว JP RACK นั่นเองค่ะ ขนาดไซส์ก็คือจะเป็น1เมตร50เซนค่ะ ความยาวประมาณ 1 เมตรค่ะ สามารถใส่กับรถ7ที่นั่งได้หลากหลายรุ่นเลยค่ะ ความต่างก็คือขาจับคุณพี่ ขาจับเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าใส่รถอะไรนะคะ คันนี้เป็นรถนิสสันเทอร่า ขาจับจะพิเศษนิดนึงค่ะ เขาจะมีตัวราวแนบที่ตัวรถ แต่ว่ามันจะมีจุดตำแหน่งที่ไว้สำหรับยึดขาจับโดยเฉพาะเลยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะขาจับแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ไม่สามารถใส่ขาจับแบบอื่นได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวยึดมันแตกต่างกันนะคะ แน่นอนว่าตัวถาดเราสามารถ move โยกย้ายไปใส่กับคันอื่นได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าตัวขาจับยังไงก็คือต้องใส่เป็นงานตรงรุ่นเท่านั้นนะคะ ราคานะคะจริงๆเฉพาะตัวถาดอย่างเดียวยังไม่รวมขา เพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าใส่กับรถอะไรนะคุณพี่ก็จะมีราคาตัวถาดมาตรฐานนะคะ ถ้าเป็นไซส์เล็กเนี่ย เป็นไซส์ประมาณเมตร20เซนนะคะ ก็จะอยู่ที่ 3,300 เท่านั้นสำหรับรุ่นนี้นะคะ แต่ว่ากรณีถ้าลูกค้าอยากจะได้เป็นไซส์ใหญ่แบบนี้ ราคาเพียง 3,800 บาทนะคะ ราคานี้น่ารักมาก ถูกกว่า Carry Boy นะคะ เป็นงานสั่งของที่ร้านเนาะ วัสดุเป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน แต่ว่าแตกต่างในเรื่องของรูปทรงแล้วก็ดีไซน์นะคะ อย่าลืมเอาผ้าออกด้วยนะ ผ้าสีฟ้าน่ะ แล้วก็ตัวถาดนะคะ ข้างในเนี่ยแผ่นอลูมิเนียม เราจะเป็นลักษณะของคล้ายๆตัวกล่องนะคะ มันจะยึดแบบตัว L หรือตัว C ซึ่งมันจะมีลักษณะของความหนานะคะ ที่ตัวแผ่นอลูมิเนียมมากกว่า แล้วก็ไม่งอกแงกแน่นอนนะคะ แล้วก็ขนาดเนี่ยก็คือเหมาะมากๆสำหรับรถ7ที่นั่ง เพราะว่าเวลาใส่ออกมาแล้วก็จะค่อนข้างเต็มหลังคากำลังดี ถ้าเป็นรถแบบเทอร่านะคะ อย่าง MU-X Mu7 เทอร่า ฟอร์ดเอเวอเรสต์นะคะ หรือว่าจะเป็นปาเจโร่อย่างเงี้ยค่ะ Fortuner ใส่ได้เลยคุณพี่สบายๆ เพราะว่าเหลือๆนะคะ ตัวนี้เมตร50เซนก็จะไม่เล็กเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ยาวจนเกินไป ไม่สั้นจนเกินไปอันนี้ก็จะเป็นลักษณะตัวถาดที่ติดตั้งแล้วนะคะ มีให้เลือก2สีค่ะ สีดำและสีบรอนซ์นะคะ เซตนี้ก็คือจะมีตัวคานด้วยนะคะ ปกติตัวถาดเราขายพร้อมคานอยู่แล้วลูกค้าไม่ต้องซื้อแยก แค่ตัวขาจับที่ไม่รวมนะคะ ขาจับก็คือตรงนี้ ขาจับก็คือจุดที่มันเกาะที่รถนะคะ แต่ตัวคานเนี่ยปกติเรามาพร้อมถาดอยู่แล้ว ยกเว้นว่าลูกค้ามีชุดขาจับบวกคานอยู่แล้ว อยากได้เฉพาะตัวถาดอย่างเดียวนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ก็จะลดค่าใช้จ่ายตัวคานกับตัวขาไปเนาะ แต่ทางนี้ถ้ายังไม่มีอะไรเลยเป็นหลังคาโล่งๆ ก็อยู่แบบที่ลูกค้าเลือกนะคะ เพราะว่าหลักๆตัวถาดเองเรามีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะคะ ก็พร้อมใช้งานรับน้ำหนักได้ราวๆ 60-70 กิโลกรัมสบายๆนะคะ ก็เหมาะกับคนที่จะขนพวกสัมภาระกระเป๋าทั่วๆไปเนาะ แต่ถ้าใครเป็นเน้นแบบ รับน้ำหนักได้เยอะหรือว่าอุปกรณ์ของที่ใช้ขนเป็นลักษณะชิ้นเล็กมีซี่มีล้อนะคะ กังวลว่ามันจะตกร่องอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องหาแผ่นไม้อัดบางๆนะคะ รองชั้นหนึ่งเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยบริเวณร่องเนี่ยมันมี โอกาสที่ของที่คุณพี่ขนมันจะตกตามร่องได้นะคะ แล้วก็แนะนำอีกหน่อยถ้ายังไม่ได้เคยใช้งานมาก่อนนะคะ ก็แนะนำว่า ให้หาพวก ตะข่ายคลุมด้วยนะคะ ร้านมีจำหน่ายแยกเนาะไม่แนะนำพวกสายรัดนะคะ ยกเว้นว่าคุณพี่หาจากขนของที่เป็นลักษณะเหมือนพวกกล่องอย่างเงี้ยค่ะ จะใช้สายรัดก็ได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าของที่ขนเป็น วัสดุประเภทอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นตะข่ายมันก็จะคลุมของทั้งหมดได้รวบอยู่ในตัวถาดนะคะ จะได้ไม่ต้องกังวลเวลาเราขับไม่ปลิวไม่กระจายเนาะ แล้วก็รักษา balance ของตัวของที่ขนให้มันอยู่ในพื้นที่ของตัวถาดนั่นเอง อันนี้ลูกค้าก็คือสามารถเลือกได้นะคะ จริงๆแนะนำเป็นตะข่ายจะค่อนข้างตอบโจทย์กว่า หรือใครกังวลเรื่องเปียกน้ำโดนฝนโดนฝุ่นนะคะ ร้านก็มีในส่วนของตัวกระเป๋ากันน้ำจำหน่ายแยกนะคะ อันนี้ก็เป็น optional สามารถซื้อเพิ่มได้ ไม่รวมในส่วนของตัวถาดแล้วก็ขาจับพร้อมชุดคานนั่นเองนะคะ อ่ะแล้วก็ในส่วนของคันนี้จริงๆ นอกเหนือจากตัวถาดมีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์ล็อกเบรกล็อกคลัตช์นะคะ ยังติดอยู่เลยยังไม่เสร็จเผื่อใครอยากได้ accessory หรือว่าของที่มันช่วย protect ตัวรถอีกชั้นหนึ่งนะคะ New Lock เหมาะมากๆสำหรับใครที่ออกรถมาใหม่ หรือว่าเป็นรถที่เรารู้สึกว่ามีความเสี่ยงนะคะ เป็นรถตลาด เผื่อต้องไปสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยจอดรถแวะทานข้าวนะคะ สถานที่จอดรถค่อนข้างเปลี่ยวเนี่ยคุณพี่ก็สามารถใส่ตัว New Lock ได้นะคะ ราคาเพียง 2,900 บาทจะช่วย protect รถอีกชั้นหนึ่งนอกเหนือจากการที่เราล็อกรถปกตินะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจล็อก 2 ชั้นเลยนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการกำเพียง 1 ครั้งและล็อกถึง 2 ชั้น และประกันกลไก 3 ปี และประกันระบบไฟ 1 ปี แล้วก็แถมวงเงินประกันให้อีก 100,000 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัว New Lock เนาะ ลักษณะจะเป็นตัว Y socket นะคุณพี่ หรือว่าเรียกว่าปลั๊กตรงรุ่นนะคะ ไม่ตัดต่อระบบไฟไม่มีผลต่อประกันรถยนต์แต่อย่างใดนะคะ แล้วก็หลังจากติดตั้งแล้วเนี่ย ก็คือสามารถใช้งานได้ตามปกติเพียงแต่ว่าจะมีคู่มือมีคำแนะนำการใช้งานให้นะคะ แนะนำก็คือให้ปลดล็อกตัว New Lock ก่อนที่จะสตาร์ทรถนั่นเอง เวลาติดตั้ง จุดรื้อนะคะ อาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกคัน แต่ว่าไม่ต้องกังวลก็คือไม่มีการเจาะ ไม่มีการบัดกรีสายไฟเชื่อมนะคะ ไม่ใช้น็อตขันขาดเนาะแล้วก็ตัวน็อตอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้อะค่ะ ก็คือป้องกันการโจรกรรมนะคะ ตัวนี้ก็คือเหมาะมากๆสำหรับใครที่กังวลนะคะ ในเรื่องของตัวรถอยากจะได้อะไรที่ช่วย protect รถอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตอบโจทย์ได้ดีโดยที่ไม่เจาะตัวรถเลยเนาะอาจจะมองไม่เห็นพี่ช่างกำลังทำงานอยู่นะคะ หนูไม่อยากเข้าไปกวน พื้นที่มันจำกัดนะคะ หรือว่าให้ดูนิดนึงก็ได้เนาะ สักครู่นะคะ ไม่อยากให้คลิปนี้มันนานแต่ว่าก็น่าจะนานนิดนึง นี่อันนี้ก็คือเหลือเก็บรายละเอียดแล้วคุณพี่ก็จะ ประกอบนะคะ บริเวณตำแหน่งที่เราติดตั้งเข้าไป แต่ละคันอาจจะมีตำแหน่งจุดยึดที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลก็คือไม่มีคันไหนที่ต้องเจาะตัวรถเลย เวลาใส่ออกมานะคะ ระยะตัว New Lock เนี่ยก็คือจะอยู่เหนือบริเวณเท้าที่คุณพี่ใช้เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งหรือว่าเหยียบคลัตช์อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องกังวลว่าจะมาโดนตัวเท้าตัวขาเราหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ตัวนี้วิศวกรรมเขาออกแบบมานะคะ วิศวกรสิเขาออกแบบมาให้มันมีระยะที่ห่างจากตัวเท้าเวลาเราใช้งานเหยียบขึ้นเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเหยียบคลัตช์อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเกะกะนะคะ ก็เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่ลงทุนไม่มากนะคะ ลงทุนไม่ถึง 3,000 แต่ว่าก็ช่วย protect รถแล้วก็ได้วงเงินเพิ่มอีก 100,000 ในส่วนของตัวประกันรถยนต์นะคะ คุ้มครองอยู่ที่ 1 ปีเต็มนั่นเอง คัดจมูก <laughs> คันนี้เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวชุดถาดแร็คนะคะ พร้อมใช้งานได้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวล็อกเบรกล็อกคลัตช์นะคะ ราคาย่อมเยา ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจอยากจะใส่กับรถตัวเองบ้างนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมตาม contact ที่หนูขึ้นไว้ได้เลยค่ะ หน้าร้านนะคะ ตอนนี้คือเปิดทุกวันเลยค่ะ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะคะ ร้านจะอยู่เส้นถนนพหลโยธินฝั่งขาออก มุ่งหน้าอยุธยาสระบุรีนะคะ ก่อนถึงสนามมวยรังสิตหาไม่ยากนะคะ เข้าซอยมาประมาณ 50 เมตรเท่านั้นเอง ใครมาจากโซนกรุงเทพสายในนะคะ จะขึ้นโทเวก็ได้ลงด่านอนุสรณ์สถานหรือว่าวิ่งผ่านสนามบินดอนเมืองนะคะ ร้านจะอยู่ฝั่งขาออกเนาะสนามบินเขาจะอยู่ฝั่งขาเข้าค่ะ แล้วก็ถ้ามาจากอยุธยาสระบุรีนครนายกปราจีนสายคลองปทุมสายในนะคะ หนูจะไม่ได้อยู่เส้นสายคลองเนาะเป็นเส้นหลัก ก็วิ่งเข้ามากับรถในโซนกรุงเทพก่อนกลับได้ 2 ที่ค่ะ ตลาดสดปากทางลำลูกกานะคะ หรือว่าจะเป็นหน้าฐานทัพอากาศบริเวณสะพานเกือกมาก็ได้กลับได้ทั้ง 2 ที่เลย แล้วก็วิ่งเส้นวิภาวดีมาตัดเข้าถนนพหลโยธินนะคะ ร้านเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะคะ ตรงข้ามกับเซียรังสิตนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องเลยเซียมาก่อนนะจ๊ะ เซียจะอยู่ฝั่งขวาถ้าคุณพี่กลับรถมาแล้วนะคะ แล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆผ่านแมคโครมาเข้าซอย 119 ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ จากปากซอยขออภัยร้านจะอยู่ทางขวามือจ้ะ <laughs> จากปากซอยนะคะ ไม่เกิน 50 เมตรเนาะ ป้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ คร่าวๆสำหรับคันนี้เทอร่านะคะ